รู้หรือไม่กระเจี๊ยบเขียวเอามาดองสามรสก็ได้นะคะ ดองออกมาแล้วกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็แสนง่ายแล้วเก็บได้นานวันอีกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เสียงเคี้ยวก็กรอบๆแบบนี้เลย รสชาติก็ดีมากๆด้วยค่ะ รายละเอียดของส่วนผสมต่างๆจะอยู่ท้ายคลิปและมีดังนี้ สำหรับกระเจี๊ยบเขียวครึ่งกิโลนะคะ น้ำส้มสายชู 500 ml เกลือแกง 45 กรัม น้ำตาลทราย 500 กรัม จากนั้นก็นำส่วนผสมทั้ง 3 อย่างลงในหม้อตามด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าจะเติมไปที่ 1 ลิตรหรือ 1,000 ml นะคะ คนให้น้ำตาลละลายจากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 3-4 นาที จากนั้นก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำดองเย็นก็มาเตรียมล้างกระเจี๊ยบกันต่อ เติมเกลือป่นลงไป 1 ช้อนแกงพูนๆเลยนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วคนให้เกลือละลาย จากนั้นก็นำกระเจี๊ยบเขียวลงไปแช่ในน้ำเกลือประมาณ 10 นาที และตอนแช่ก็หาจานใบหนักๆมาทับไว้กระเจี๊ยบจะได้โดนน้ำเกลือทุกๆส่วน พอครบเวลาแล้วก็ซาวเบาๆแล้วเทน้ำเกลือออก ตามด้วยล้างน้ำเปล่าอีก 2-3 ครั้งสำหรับกระเจี๊ยบที่นำมาดองให้เป็นกระเจี๊ยบที่ยังอ่อนอยู่นะคะ ถ้ากระเจี๊ยบแก่แล้วเวลาเราเคี้ยวก็จะเคี้ยวไม่ขาด แล้ววันนี้ยายแต้วก็จะผสมมามีทั้งกระเจี๊ยบที่แก่เกินไปแล้วก็กระเจี๊ยบอ่อน จะมาดองให้ดูว่ารสชาติทั้งแก่ทั้งอ่อนเป็นยังไงค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเฉือนส่วนที่ช้ำออก เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่ช้ำๆก็จะอยู่ตรงขั้วเฉือนออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเรียงใส่โหลหรือจะใส่กล่องพลาสติกก็ได้ค่ะ ถ้าเรียงใส่ขวดโหลแบบนี้ตรงกลางก็สลับด้านแหลมลงนะคะ ผลกระเจี๊ยบของเราจะได้แน่นๆเวลาเราเติมน้ำดองจะได้ไม่ลอยขึ้นมา น้ำดองของเราเย็นสนิทแล้วก็เทลงไปในขวดโหลให้เต็มเลยค่ะ หรือจะหาถ้วยใบเล็กๆมาวางทับไว้จากนั้นค่อยปิดฝา ผลกระเจี๊ยบเขียวจะได้โดนน้ำดองทุกๆส่วน และยายแต้วจะใช้เวลาดองที่ 1 วันก่อนเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะคะ ว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงค่ะ ค่ะและนี่ก็ดองมา 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ นะคะก็จะนำถ้วยใบเล็กๆมาทับไว้ กระเจี๊ยบของเราจะได้โดนน้ำดองทุกๆส่วน เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันค่ะว่ารสชาติออกมาเป็นยังไง สำหรับกระเจี๊ยบฝั่งนี้ก็ยังไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ กลางๆ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ มีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวแล้วก็ออกเค็มนิดๆ และที่สำคัญยังได้รสชาติของกระเจี๊ยบอยู่นะคะ เดี๋ยวแต้วชิมมาแล้วสำหรับฝักที่อ่อนสุดก็จะยังมีรสฝาดของกระเจี๊ยบบ้างเล็กน้อย แต่ฝักที่แก่แล้วก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ อาจจะเคี้ยวยากบ้างนิดนึง รวมๆแล้วอร่อยกว่าทุกๆเมนูที่เคยทำมาเลยนะคะสำหรับการดอง 1 วันยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ยายแต้วก็จะดองต่ออีก 2 วัน พอรสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็ตักออกจากน้ำดอง ใส่กล่องปิดฝาให้สนิทแช่ตู้เย็นไว้ก็สามารถเก็บได้หลายๆอาทิตย์เป็นเดือนเลยค่ะ ถ้าหากท่านไหนอยากรู้ว่ากระเจี๊ยบดองสามรสรสชาติเป็นยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ มีครั้งที่ 2 และ 3 แน่นอนค่ะ